เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ เจ้าอ่า เอียร์มอนิเตอร์ยี่ห้อ Bolanle นะครับ Bolanle ก็เป็น เพิ่งมาใหม่ในช่วงไม่กี่เดือนนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า bolanle P two Pro นะครับ ผมเลือกสีขาวมา ตัวนี้นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเป็น สอง ระบบนะครับ ก็คือถ้าเราใช้ถ่านก็สามารถใช้ alkaline ได้ หรือใครจะใช้ถ่านชาร์จ แล้วก็สามารถเสียบชาร์จผ่าน Type C ที่อยู่บริเวณตรงนี้ได้นะครับ เสียงจะเป็นยังไงไปลองฟังดูเลยนะครับ อุปกรณ์ถือว่าอยู่ในระดับที่ได้มาตรฐานครับ ลองไปฟังเสียงดูครับ โดยจะเปิดเพลงที่ดังที่สุดใน สาม โลกนะฮะ ลองไปฟังวงนี้ดูครับ
วันแรกที่ฉันได้เจอกับเธอ ก็รู้สึกว่าตัวฉันนั้นต้องมีอะไร แต่ความเป็นจริงที่เราสองคนไม่เคยจะเข้าใจ ว่าความรักมันดียังไงจะบอกเธอตอนไหนจะบอกเธออย่างไร แต่ก็กลัวจะสายไป ก็เพราะว่าฉันนั้นมีความจริงที่อยากจะบอกให้เธอได้ฟัง ว่าฉัน นั้นอยาก อยากบอกว่ารักเธอจะตายแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไง เพราะวันนั้นฉันเขินเธอ และตอนสุดท้ายหัวใจจะวายเมื่อมีโอกาสได้เข้าใกล้เธอ เพราะฉัน เพราะฉัน อยากจุดจุดจุดกับเธอ
โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็อยู่ที่ตะกร้าใต้คลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย